เฮ้ยไม่ได้ร้องไห้นะ
นี่นะคะ วันนี้เราเดินตาม มารถของพี่ดีเจแพรวเมืองทองนะคะ มาที่วัดป่าโมก
วันนี้เรามาวัดป่าโมก บ่าย 3:30แล้ว
ค่ะ
ก็ ผู้คนกลับหมดแล้ว
<laughs>
ร้านค้ากลับหมดแล้ว คือ วัดก็มาได้ตลอดเนาะไม่ต้องรอเวลาเช้าเย็นอะไรเงี้ยว่างก็มา บางคนก็บอกว่าต้องมาวัดนี่ต้องมาตอนเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นอะไรคือว่าก่อนเที่ยงใช่ไหม ก่อนเที่ยงค่อยมาวัดเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้ไปไหนมาเวลาไหนก็ได้ นี่วัดป่าโมกวรวิหาร วัดหลวง
ตามพี่แพรวไปนะคะ
ตอนนี้ทำศาลาใหม่ แต่ดูค่ะดูโน่นเลยถนนเห็นไหม สวย
โอ้ยเป็นภาพที่สวยงามค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยเดินออกมาแล้ว นะคะ
โหสวย อุ้ยน่าถ่ายรูปมากเลยนะ
ใช่ ก็จะมีตรงนี้ก็จะ ที่เห็นไปสุดนั่นก็จะเป็น ลงแม่น้ำเจ้าพระยานะที่เห็น ตรงนั้นจะเป็นเสาแดงๆเนาะ ที่เห็นเป็นกำแพงปูนเนี่ยเขาทำเขื่อนกั้นน้ำไงพอหน้าน้ำมาเนี่ยเขาก็จะยกขึ้นมาสูง พอเดินลงไปก็จะมีบันไดลงไปแล้วข้างล่างก็จะมีแพ วัดป่าโมกวรวิหาร วิหารพระเศียรเวลามาเนี่ยก็จะมีจุดไหว้พระนะตรงนี้ก็มีนะเป็นวัดที่เรียกว่า อยู่มานานคู่ป่าโมก ตนเองไม่ใช่คนป่าโมกนะแต่ว่า ก็ได้ไปทุกที่แหละแต่ถ้าเป็นประวัติลึกๆเนี่ยต้องถามคนที่เป็น ที่อยู่ในพื้นที่ ก็จะรู้ แต่ส่วนใหญ่ที่มาก็จะมากราบไหว้เพราะว่าเขาบอกว่าพระนอนพูดได้เนี่ย มาอยู่นี่ยังไม่รู้ว่าพูดได้คืออะไรนะ แต่ที่มาเพราะว่าเป็นพระประจำวันเกิดนะพระนอน นี่ค่ะ มีตู้บุญส่งบุญทางไปรษณีย์ จะทำบุญถวายสังฆทานก็ตรงศาลานี้ หลวงพ่ออยู่ประจำ วันนี้เงียบ เอ๊ะเป็นวันนี้ กลับกันหมดแล้ว เรามาสาย พระพุทธไสยญาตินะคะวัดป่าโมกวรวิหาร ตรงนั้นก็จะเป็นพระพุทธบาท400นะคะ เข้ามาก็จะเป็น บูชาดอกไม้ธูปเทียน
กลัวตาย เนี่ยน้องกุ้งอ่ะเมื่อวานไปตั้งเวทีที่กรุงเทพ รถยางแตก วันนี้ไปที่อะไรเนี่ยแล้วรถยางแตกอีก
เก็บก่อน
โอ้ เดี๋ยวไปช่วยยกของก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
20 ถุงข้าวใช่เหรอ
ข้าวทันไหม
ข้าวสาร20 ถุง ข้าวสาร20 ถุง ไม่มา
ทำบุญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองชุดละ20 บาท กำหนดราคาด้วยนะบุญ ชุดละ20 บาท
เดี๋ยวโยมน้ำโยม
อ๋อค่ะ
เอาดอกมา
คนละชุดเนาะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
โอเค ก็ เวลาจุดธูปเทียนเนี่ย จะอยู่ด้านนอก เอาไปข้างในไม่ได้นะเพราะว่าเขาจะอยู่ตรงนี้
เบาไหมเบา เบากับปูนลูก
วัดป่าโมกวรวิหารเป็นวัด ประจำอำเภอ ทำบุญดอกไม้ธูปเทียน เขาบอกจุดเทียนก่อนหรือว่าจุดธูปก่อน ต้องจุดเทียนก่อนไม่งั้น
ธูปก่อนแล้วจุดเทียนลูก
แล้วก็จะจุดเทียนได้ไหม ถ้าเราจุดธูปแล้วเทียนน่ะจะจุดยังไง ถูกไหมเราก็ต้องจุดเทียนก่อนแล้วก็เอา ธูปมาจุดไฟ แล้วแต่คนนะไม่ว่ากัน <laughs> แล้วแต่เราไม่ว่ากัน ตามศรัทธา ขอพรหลวงพ่อ ทีนี้ก็ถึงการปิดทองใช่ไหม ปิดทอง เป็นคนที่เป็น เกิดเป็นคนเกิดวันอังคารเนาะ เพราะงั้นเวลาเราปิดทอง เราก็จะปิดที่ฝ่าพระบาท ของพระองค์ขององค์พระเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ เพราะว่า ย่างกายไปทางไหนก็ขอให้มีคนรักคนเมตตา ใครที่คิดร้าย นะคะสิ่งไม่ดีก็ขอให้ ผ่านพ้นไปอย่าได้เจอ ย่างก้าวไปทางไหนก็เจริญรุ่งเรืองสำเร็จสำเร็จสำเร็จในทุกๆเรื่อง
ด้วย
คุณเจ้ายังไม่มาคะ
ค่ะ อยู่ระหว่างทางค่ะ
ยังไม่เลยนะ
เปิด
ทานน้ำก่อนค่ะ
แรงแรงเลยค่ะ
เยอะไหม
เปิดได้เลย
เอาพิซซ่ามาขาย เอาพิซซ่ามาขาย เมื่อกี้นกบินเข้าไหม
เรากำลังจะตามมาดูว่า องค์พระพุทธไสยญาติพูดได้อยู่ตรงไหน เวลาเข้ามาก็จะเห็นนะตู้บริจาค ก็ตามกำลังศรัทธาเดี๋ยวขอ ปิดทองนิดนึง
นี่นะคะเป็นพระพุทธไสยญาติที่อยู่ใน อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะ ก็จะ จังหวัดอ่างทองเราจะมีพระนอนอยู่2องค์นะคะ ก็คือวัดขุนอินทประมูลแล้วก็วัด ป่าโมกวรวิหารนะคะ นี่เป็นวัดป่าโมกวรวิหารค่ะ อยู่ในวิหารนะคะ ของวัดขุนอินทร์นั้นจะอยู่กลางแจ้งค่ะ
โอ้ยสวด8จบ มองไม่เห็นด้วยไม่ได้แว่นตามา
นี่นะคะ บรรยายไว้ว่ารูปการชะลอองค์พระพุทธไสยญาติจากวัดป่าโมกเดิมมาประดิษฐานณวัดป่าโมกวรวิหารปัจจุบัน เมื่อพุทธศักราช 2270 สมัย พระพุทธเจ้าอยู่หัวท้ายสระมี พระราชสงคราม ขออภัยนะคะเป็น นั่นแหละค่ะนะใน ข้อความที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะมี พระยาราชสงครามเป็นนายก องค์ชลอพระพุทธ พระวิหารประสบอุทกภัยสร้างด้วย การก่ออิฐถือปูน ลงรักปิดทองในสมัยกรุงสุโขทัย พระพักตร์งามที่สุดในประเทศไทยมีความยาวลอดองค์ 24 เมตร พระมหาเถระ ไลลายอัญเชิญพระสารีริกธาตุมาให้ พระมหาพุทธสาครเชื้อกษัตริย์บรรจุที่พระอุระ 32 พระองค์ท่านเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่เป็นที่เล่าขานกันมาช้านานเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ นี่ก็คือประวัติความเป็นมาของ หลวงพ่อพระนอนวัดป่าโมกวรวิหารนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะองค์จะคล้ายๆกับทางหลวงพ่อวัด ขุนอินทประมูลนะคะ ที่พระเจ้าเลอไทยมาสร้างไว้นะคะ นี่มีคน นำเงินนะคะมา ไว้ที่พระบาทของพระองค์ท่านด้วยค่ะ ด้านบนนี่ก็จะเป็น ลวดลายที่สวยงามนะคะ จะแตกต่างจากวัดขุนอินทประมูลจะไม่มี อาคารแบบนี้นะคะจะอยู่กลางแจ้งค่ะเนื่องจากสร้างมาเนี่ยก็ จะโดนฟ้าผ่าตลอดเลยนะคะไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะเหตุใด